สวัสดีเจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเจ้าวันนี้แพง ปลาพี่น้องเข้าครัวเจ้ากับยายหมอนเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
โอ้วันนี้สามเตาเลยพี่น้องเอ้ยกับข้าวหลายอย่าง เจ้าวันนี้แพงจะมาเสนอเมนูนะเจ้าเนาะมาแนะนำเมนูวันนี้แพงจะแกงเห็ด เป็นเห็ดผึ้งนะเจ้า นี่เห็ดผึ้งแต่ละชนิดนะเจ้าอันนี้เห็ดผึ้งข้าวก็เห็ดผึ้งข้าวก่ำ เห็ดผึ้งดำนะเจ้าเห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งข้าวเนาะเห็ดผึ้งแต่ละชนิดเจ้าวันนี้แพงจะมาแกงพี่น้องพอเนาะคนเหนือมาเตียบอกกินเห็ดผึ้งอะ แล้วก็วันนี้แพงจะแกงใส่เห็ดกอแดงแล้วก็หมูเห็ดเครื่องมันเฮาตัวนะเจ้าจะให้ยามอนแกงสูตรอีสานนะเจ้าเรียบร้อยแล้วเจ้าวัตถุดิบเห็ดนะเจ้าเนาะแต่ละชนิดเจ้านี่แกงใส่ สำหรับเครื่องปรุงเนาะ พริกแกงนะสำหรับพริกแกงก็จะมีพริก หอมแดง ตะไคร้นะเจ้าแล้วนี่แกงใส่ใบอีตู่บ้านเฮาห้องใบกุ้มโกะนะเจ้าคนเหนือห้องแล้วก็นี่ก็ใบส้มป่อยนะเจ้าเนาะหยอดส้มป่อยไปแกงเลยเจ้า เริ่มต้น
ใส่
ใส่พริกแกงเลยเจ้า
บัง อืม
ปรุงนะเจ้า
อร่อยค่ะ
นะเจ้าผงชูรสเจ้า เกลือเจ้า รสดีเจ้า ต่อไปขาดบ่ได้เจ้า ติดน้ำปลาร้าเจ้าโอ้ยสัก2 ทัพพีนะเจ้า เรียบร้อย รอเฮ็ดซุปสักกำนะเจ้า จางยังก็เนาะ
เดี๋ยว
เกลือ ใส่เกลือนะสักหน่อยเจ้าเลย ได้แล้วเจ้าพี่น้องเฮ็ดได้แล้วมาตบท้ายเจ้าใส่ผัก ใบส้มปล่อยกับใบอีตูหรือใบก้มก่อนะเจ้านี่เรียบร้อย เสร็จแล้วสูตรอีสานเจ้าง่ายๆเจ้า
เหมาะเหมาะเหมาะ
จิ้ม อีกรอบเจ้าอันนี้ใส่ผักออกเปรี้ยวละ เข้าทาก่อน
พอแล้วนี่นะ
ลำเนาะลำอ่ะลำ
เจ้า
เนี่ยเดี๋ยวให้ยายมอนชิมเห็ดผึ้งนะเจ้า
อันใหญ่อะ
อันนี้เป็นเห็ดผึ้งข้าวกำเนาะเจ้า
มันร้อน
คมก็แม่ เป็นได้รสชาติล้ำว่ะ
บ่ขมและล้ำ
เห็ดผึ้งนะเจ้าพี่น้อง
ล้ำ
นี่เจ้าโอเคสำหรับคลิปนี้นะเจ้าเนาะเดี๋ยวแพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้แต่อีนะเจ้า
เหมาะ โอ้ อร่อยอร่อย
มาเด้อมากินข้าวแลงด้วยกันแล้วเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็แพงกับยายก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า เหมาะ โอ้